You guys สวัสดีครับคลิปนี้จะมาชี้แจงนะฮะว่าน้องลิซ่าไม่ได้ร้องน้อยอย่างที่คิดนะอย่าเพิ่งดราม่ากันเห็นมีบางคนมาคอมเมนต์เริ่มไม่พอใจแล้วรู้สึกผิดหวังว่าทาไมโอซูนาเป็นคนร้องส่วนใหญ่ทาไมเมแกนกับลิซ่าได้ร้องนิดเดียวเดี๋ยวเรามีตัวอย่างหนึ่งทียบให้ดูชัดๆครับว่าไม่ได้ร้องน้อยอย่างที่คิดต้องเล่าก่อนว่าทําไมบางประเทศถึงได้ฟังแล้วคือสิ่งที่จะปล่อยพรุ่งนี้คือ MV นะครับอันนั้นดูพร้อมกันทั่วโลกตามเวลาประเทศไทยคือ11นาฬิกาวันที่22ตุลาคมแต่ Spotify ีจะมบางประเทศไดดู้ก่อนเพราะะว่าาเขาจยึดเเวลลาที่่ยงงคืนขอแตะ นนเนองครับอย่างตอนนี้เกาหลีใต้กับจีนก็น่าจะได้ดูแล้วก็เลยมีเพลงหลุดออกมาซึ่งเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นโอซูน่าร้องส่วนดีเจสเน็กแน่นอนครับไม่ร้องอยู่แล้วเขาเป็นโปรดิวเซอร์เมแกนร้องประมาณ25ิาวิส่วนน้อง Lisa ลิซ่าร้องประมาณ40วินาทีครับพอฟังว่าไม่ถึง1นาทีมันดูน้อยใช่ไหมสามสี่นาทีมันก็แบ่งได้เท่านี้จริงๆแล้วถ้าเกิดเราลองเอาไปเทียบกับเพลงหนึ่งนะฮะที่คล้ายคลึงกันอย่างมากอย่างเช่นทากิทากิที่ตอนนั้นก็มีโอซูน่าดีเจสเน็กคาร์ดบีแล้วก็กเซเรนาโนนก ก็จะเห็นได้ว่าจํานวนวินาทีใกล้เคียงกันครับคนแรกก็จะเป็นโอซูน่าเห็นไหมครับเขาร้อ,องประมาณ50%อเของเพลงประมาณนาทีครึง่งในขณะที่เซเรนาโกเมสเนี่ยก็คล้ายคลึงกับน้องลิซ่ามากๆร้องประมาณ25%ประมาณ40วินาทีคาร์ดิบีก็คล้ายกับเมแกนนะฮะทอนแร็ปของเมแกนเนี่ยดุดันมากๆนะครับในเพลงนี้ก็เห็นมีแฟนคลับบางส่วนเริ่มมาดราม่าแล้วก็เลยมาห้ามปาไว้ก่อนครับชี้แจงข้อมูลเท็จจริงก่อนว่าความจริงแล้วน้องไม่ได้ร้องน้อยอย่างที่คิดร้องพอๆกับเซเรนาโก ว่าเป็นซุปตาระดับโลกเช่นเดียวกันนะฮะมีคนตามใน IG หลักร้อยล้านคน ที่จริงไม่ใช่หลักร้อยล้านคนธรรมาดาด้วย269ล้านคนครับเป็นอันดับเบอร์ต้นๆของโลกเลยเออเพราะฉะนั้นจำนวนทอดรองที่น้องลิซ่าได้รับก็ใกล้เคียงกับศิลปินระดับโดคนนี้นั่นเองครับถือว่าเป็นการให้เกียรติน้องมากๆแล้วแล้วนอกจากนี้ดีเจสเน็กก็ยังใส่ชื่อน้องไปในคนเขียนเพลงอีกด้วยว่าเพลงเนี้ยน้องลิซ่าเป็นคนแต่งนะอย่าไปแสดงข้อความไม่พอใจนะฮะเพราะมันมีพื้นฐานความจริงตรงนี้รองรับอยู่ว่าน้องไม่ได้รองน้อยแต่อย่างใดแล้วล่าสุดก็มีเบื้องหลังการถ่ายทํา MV หลุดออกมาเพิ่มมเติด้วยนะครับ ไม่เรียกว่าหลุดแหละมีคนตั้งใจปล่อยแล้วเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง almost, done, almost, done. almost Almost done. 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 great. I'm excited. Uh, that's big one.